พระเจ้า 12 นะครับ พระเจ้าแผ่นดิน 12 ชื่อว่าขายดิน ขายดินนะครับ ผมไม่มีนางสนมครับ มีแต่นายสนมนะครับ
การดูแล
แสดงทุกอย่างนะฮะอยู่ในพระราชวังให้แต่งตัวเป็นผู้ชาย นะให้แต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับเป็นพระเจ้าที่รักสวยรักงาม นะครับนะฮะเป็นพระเจ้าที่รักสวยรักงามนะครับในส่วนด้านหน้านะฮะท่านกำลังจะเห็นอยู่นะพื้นที่ด้านหน้า นะฮะก็คือนะครับก็คือเขาก็จะมีการให้เช่าพื้นที่ที่เหมือนหาดสาแนะนำนะฮะ หาดสาแนะนำให้ท่านได้ดูด้วยนะฮะคือการขายดอกไม้พื้นที่พระราชวังก็คือด้านในนี่แหละฮะแต่ว่าคนเขามาจับจองอยู่สร้างบ้านเรือนอะไรต่างๆหมดแล้วนะครับ นะฮะเสียดายมากนะครับ ทีนี้ไม่ใช่เสียดายรัฐบาลเวียดนามกำลังจะ
อ๋อมีบ้านคนอยู่ใน
พยายามกอบกู้มาให้หมดนะครับพื้นที่ของ
นั่นน่ะบ้านคนอยู่ในวัง
นะฮะ
กล้วยพนม
กล้วยพนมมือ
กล้วยพนม
เดี๋ยวเราจะเดินเดินนะฮะ เราจะเดิน
รัตนโกสินทร์
เดินเข้าไปเดี๋ยวรถจอดตรงนี้นะเดี๋ยวเดินเข้า
ใหญ่กว่ากำแพง
ตรงไหนว่าไหนก็จอด
พันไร่เนี่ยโอ้มันทำหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งก็กันมาแล้วผมยัง
หัว70 กิโล70เท่าไหร่
นะฮะเนี่ยรถจอดไปซื้อเต็มเลยนะฮะ เตรียมปีใหม่นะฮะ ส่วนดอกเหมยนะครับสร้างพวกไงว่าแม่สร้างพวกหนาวว่ะเพื่อนว่าประเทศลาวกันว่ายังอันนี้แมนว่า พวกสร้างหนาวป่ะ
เข้าไปมันน่ะต้นพระกระโดดน้ำบ่แม่นต้นเหมย
อันนี้แหละอันนี้ดอกซากุระ ซากุระ
ไหน
น้องก็เห็นดอกมันจะ
โอ้นี่แหละคนจะไปถ่ายรูปแบบถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าถ่ายใส่ชุดอ่าวยายชุดประจำชาติสาวเวียดนามแบบเนี้ย
ย้ำยางอยู่กระโดดน้ำ
จะเห็นสาวเวียดนามใส่ชุดอ่าวยายจะมีสัญลักษณ์ว่าเอวบางร่างหน่อยหน้าอกใหญ่ ท่านจะสังเกตได้เป็นสัญลักษณ์สาวเวียดนามเลยเอวบางร่างหน่อยหน้าอกใหญ่ทำไมเป็นอย่างนี้ท่านจะไม่เคยเห็นเวียดนามอ้วนใช่ไหมครับ เพราะว่าเวียดนามกินข้าวเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินปลาเป็นอาหาร นะครับเวียดนามหลักๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนคนไทยนี่กินเหล้าเป็นหลัก
เออใช่
กินผักเนี่ยรองและส่วนกินปลาเป็นกับแกล้ม
กินเลย
นะครับ กินหอยแล้ว กินหอยบำรุงหอยครับที่เวียดนามบอกอย่างนั้นนะครับ ส่วนเสาธงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของพระราชวังสูง 54 เมตรครับ5บวก4เท่ากับ 9 นะครับนี่พื้นที่ด้านหน้าพระราชวังอาจจะพาท่านเดินเข้าไปข้างในนะฮะ
เนี่ย
นะครับให้ถ่ายรูปกับเสาธงนะครับ ใน
เดินไม่ไหวแล้วมั้ง
ไปถึง5โมงก็ออกจากพระราชวังนะ ก็อยากเดิน
โอ้เกือบใส่ดักมอเตอร์ไซค์
ใจกล้าถอยก่อนใจกล้าไปก่อน
ส้มเบญจมาศ
ดี
ดอกเหมย
ท่านนะ
ซากุระ
ป้าโถ
ดอกเหมยต้นแบบอย่างขวามือแบบต้นบอนไซแบบนี้ก็คือต้นละประมาณ200,000 บาทถึง300,000 บาทครับ
โอ้
บาท
ต้นที่ซื้อนี่ประมาณ 20,000 บาทนะฮะที่รถสามล้อของเขียนอยู่เนี่ย นะแต่ว่าดอกเหมยปีนี้ไม่ค่อยสวยครับก็คือ นะครับใบยังไม่ออกนะครับ ดอกลิลลี่ลิลลี่ก็ ลิลลี่ลิลลี่กระถางละประมาณ 1,000 บาทนะครับสามกิ่งถ้าห้ากิ่งก็ประมาณ 2,000 บาท
แสดงว่าคนเวียดนามสิมัก ต้นไม้ ประดับ
อันนี้ตรุษจีนนะอันนี้ตรุษจีน ว่าอาจารย์บอกแล้วคือระบบราชวงศ์คนเวียดนามจะไม่ค่อยชอบก็คือสมัยก่อนสร้างอลังการใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าในสนามรบคนเวียดนามเป็นคนรบไอ้นี่เพราะเป็นตรุษจีนนะฮะก็เลยพื้นที่หน้าพระราชวังอ่ะเขาก็จะให้เช่าพื้นที่แบบขายของแบบนี้
งานกษัตริย์
เดี๋ยวไปตลาดดงบาคนจะเยอะกว่านี้ประมาณ100 เท่าอะนะฮะ เนี่ยดอกซากุระ
ไม่ได้รถ
ซากุระไอหมอนี่มึงว่าจะหมดกลับบ้านได้รถมึงก็เลิกหมดอ่ะ
ไปไป
ไม้นะครับ
ลงอยู่ วางไหนก่อน
ไปเลยบ่
พระราชวังลงอยู่อ่ะ
ดอกไม้พลาสติกนี่ไม่แพงครับไม่แพงนะฮะ
บอกไม่หลุดครับบอกไม่หลุด
ส่วนท่านเห็นขวามือไอ้นั้นน่ะไอ้ส้มโอไอ้เล็บมือนางไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะใช่ไหม ส้มโอ เล็บมือนางนั้นด้านด้วยแล้ว
เดี๋ยวพี่วิชัย
ครับ
ทางนี้บอกว่าถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ไม่อยากจะลงนะครับ เป็นไงเราเห็นด้วยไหมครับ
ดองบา ดองบา market ดานังครับ ประเทศเวียดนาม รถจอดตรงไหนนี่ จอดนี่เลยใช่ไหม เขาจอดได้เหรอ คนเยอะมากครับ วุ่นวายสุด โอ้ย ตาย ไปไม่ถูกเลยเว้ย ไปนี่แหละไป ก็ จุดประสงค์หลัก ที่มาซื้อกาแฟครับ ได้แล้วก็คงกลับ คือไม่ค่อยชอบคนเยอะกับ บรรยากาศ เปียกๆ เละๆ อย่างเงี้ยนะฮะ ตรงไป โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ มันวุ่นๆ